วันจันทฤกษ์อังคารถึกมหาชัย พุธพฤหัสไปเป็นโยกสุขเสาโยกแดดมงคลอันเป็นผลหลายประโยคอุตตมโชคแท้อิลี มเหสักขีลิงดำโลกให้หายทุกโศกหน้าหน้าอภัยราชาขึ้นถาลงทัน หายผู้ยแม่นวันดีกันหาชาลีเมื่อหอดปู สถิตอยู่เย็นใจเท้าสีสนใจผู้วนานิมนต์ราชบุตรา ให้เป็นราชาดังเขาเป็นเจ้าเราสองที่วันนี้เป็นวันดีที่ดิถีทั้งหาเจ้าป่าเราแถมพรพรหมคุณปองราชพรแก้วอาจ10 ประการวรสารตัวองค์อาจขึ้นชีอาจเด้งโย วันนี้โพธิญาณนอฟ้าดีชะกลาเสวยเมืองพระบุญเฮืองคุ้มครองไทย ทศราชไทยตามคำจำนำสักไพรผลวันนี้ดีลื่นหล่นเหลือประมาณ โหรมานใจพองแผ่วเนรมิตปราสาทแก้วก่อแต่งเมือง หน้าคลองเมืองทศราชเคียงเครืออาจกุนเม่งเงินยวงเส้งเน่าเนื่องทับขังสะพังพร้อมฝูงหมู่เสนา เทวดามาเป็นบริวารแวดล้อมมาอยู่อ้อมทุกหมู่โยธาทั้งนาคานาคีบุตรนาคทุกพระพร้อมธรณี มีราศีเศร้าเท่าเสือท่อนเท่าปรเมศวรปรมวลฤทธิกาเอาแผ่นฟ้าที่สั่งงาน กุมภกันดานยมราชจตุโลกอาจองค์หลวงทั้งปวงบนบรมเจ้าข้าดีชะกล้ากว่าสิ่งทั้งหลาย จึงย้ายยังพระพรแต่กว้างตุ่มลงมาข่มฝูงชนให้หายกังวลและเดือดร้อนโพยพยาถอนหายไป ทั้งภายในและภายนอกแกลนดาวทอกที่ดีพระฤาษีสิทธิเดชจบเขตพร้อมอาคม นิยมประสิทธิ์ประสาทพรแก้วอาจดวงดีสีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันชอบประกอบด้วยฤกษ์งามยามดีเป็นสีสิทธิจยะมงคล ดีเรกอเนกสวัสดีแท้อีหลี บัดฝูงข้าหน่อยใจเสื่อมสอยยินสะอ้อน ขออุมอานอวยพรให้พี่น้องกล้วยจากเขมรจากลาวจากไทย ขอให้อายุยืนยาวบ่น้อยขอให้ได้หอดห้อยเก่าขวบเน่านาน ฝูงหมูสัตว์ตุมานอย่ามาบังเบียดใดขอให้พระแก่นไทยมาสอดส่องท่อลายาน ลงมาจูงควันลานเจ้าให้ใหญ่สูงลงมาจูงควันลานเจ้าให้ใหญ่กว้างสีสีมือนี้แม่นมือดี สีสี มื้อนี้แม่นมื้อหมั้น หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าก้อนผ้าเอียน หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าแผ่นพระจวงพระจันทร์ หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกรลาส หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าอากาศสูนตะวัน หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง หมั้นให้เจ้าหมั้นปานเขากวางยามเดือนสี่ หมั้นให้เจ้าหมั้นยิ่งกว่าเสาอีลูกสาวพญาแถนพญาพรหมฟากฟ้า มื้อนี้แม่นมื้อสง่าหมอทว่ามื้อแข็งวันดี วันสิทธิอมุตตโชค สิทธิโยคพร้อมอุตตมังคลา